เที่ยวเชียงใหม่ในวันที่สองนะครับ อยู่เชียงใหม่มา
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดสิบเอ็ด
วันที่สองแล้วครับสองคืนแล้วก็นี่เลยฮะจะไปอาหารเช้าวางแผนไว้จะไป ครัวแบบร้านใต้ถุนบ้าน
เลี้ยวขวาไปยังถนนคชสาร
บอกว่าเป็นอาหารเช้าแบบ ชื่อดัง
แล้วเลี้ยว
โอเค
เช้าวันใหม่นะครับจะไปรับประทานอาหารเช้า
ตะลุยไปเลย
โอเคนะครับ แซ่บๆ
เข้าสู่ถนนคชสารซอยห้า เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนคชสารซอยห้า
ไป
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลอยเคราะห์ซอยสอง
นี่เกิดเป็นกูร้อยคอตัวนี้นะ
หาที่จอดรถยากมากนะครับถนนเส้นนี้นะครับ แล้วก็ครัวแบบร้านใต้ถุนบ้านนะฮะ
อะ
เต็มครับไม่มีคิวคิวที่หกสิบกว่าไม่ไหวแล้ว
อันนี้น่ากินมากเพราะว่า
เราต้องมูฟเองเราไปที่ไหนขับรถไปที่ใหม่
พวกพี่อยากชิมไหมปอเปี๊ยะทอดแบบโอ้น่ากินเนาะ
ร้านไหนก็ต้องกินให้หมดอ่ะทีเนี้ย
ด็อกเตอร์เอาเบาเนี่ย
มาก มันจัดจัด
สุดท้ายก็คอนเซปต์ก็คือ ร้านอะไรก็ได้ร้านอะไรก็ได้ขอแค่ได้กิน ประมาณนี้หรือเปล่า ทานอาหารเช้านะครับวันนี้เช้าวันใหม่นะเชียงใหม่ในวันที่สาม เราจะไปทานอาหารเช้า ร้านอาหารชื่อดังครับ เดี๋ยวเรา ร้านอาหารเต็มพลาดนะฮะ เดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นนะ ทำน่ากินมากเลยครับทำน่ากินมากเลยครับ ธนาโอชา
รอดตายแล้วครับธนาโอชานะครับร้านอาหารเช้าชื่อดังมีรูปของดารานะครับถ่ายรูปกันของร้านเพียบเลยครับ
ร้านธนาโอชา ร้านชื่อดังนะครับ ร้านนี้ก็ได้
แวะอเมซอนนะฮะเติมกาแฟสดนิดหนึ่งฮะ สุขใจครับดำกาแฟก่อนเดินทางไปดอยสุเทพ
หายไปอวดแต่ชาวบ้านนะ
ปิดแหวนว่างามมันนี่แน่
หมอกสวยงามมากเลย
วายน้ำตกไปทุบซี่ไทย
น้ำตกน้ำตก
ถ่ายแล้ว
สถานีต่อไปเป็นดอยสุเทพ
น้ำตก สวยงามมากเลยค่ะ
ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันนะครับทาง
หมอกมาตอนที่เราเหงาเหงาหงอยหงอย เรียกพร้อมกันว่าหมอกหงอย
คดเคี้ยวนิดนึง โอเคไปต่อเลย ถึงแล้วนะครับ ได้ที่จอดรถสวยงาม กำลังจะขึ้นไปข้างบนนะ
มาถึงดอยสุเทพแล้วนะ เราเดินขึ้นไปตามบันได
ด้านหน้านะครับ เราก็ต้องไปจองตั๋วเพื่อนั่งรถรางขึ้นไปบนยอด
เรากำลังจะไป ซื้อตั๋วนะครับ เพื่อนั่งแบบ รถรางไฟฟ้า ขึ้นไป บนดอยสุเทพนะครับ ซื้อตั๋วนะฮะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว
ตามมาเลยจ้าสาวๆ อันนี้สภาพในลิฟต์นะครับ อึดอัดนิดนึง แต่แป๊บเดียวครับ ไม่เกิน คิดว่าไม่เกินห้านาทีอ่ะ ขึ้นไปถึง
โอเค เรากำลังจะไป
ถึงแล้วนะครับ อันนี้ด้านหน้าเลยครับ
สักการะนะครับพระธาตุดอยสุเทพนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปเลยเดินตามมา
ทีนี้เราจะเข้าไป สักการะนะครับ แล้วก็ บูชาไหว้พระธาตุ
สุเทพนะครับ คนเยอะมาก สวยนะ
นี่ก็หามุมถ่ายรูปนะครับ ว่ามุมไหนแสงสวยบางทีก็มืดนะ
นะ มาถ่ายตรงนี้
เนี่ย location ตรงนี้สวยมากเลยฮะ แล้วแสงเข้าหน้าพอดีมากเลยครับ ชอบมุมนี้ แล้วเราก็มีโอกาสที่จะ เดินรอบพระธาตุสามรอบ แบบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ร้อนครับ อากาศกำลังพอดี กำลังแบบ สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็แดดก็พอดีครับ เนี่ยฮะ สามรอบกับน้องชายน้องสาว
เรียนสามรอบนะ นะ
장도연 석가모니불 석가모니불 하면서.
ถ่ายรูปเยอะมากครับ เหนื่อยก็มาพักเอาแรงครับ เล่นโทรศัพท์ เช็ครูป สำรวจรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ออกมาเดินอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เห็นวิว แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็วิวแบบ เชียงใหม่ทั้งเมืองนะครับ อันนี้พระธาตุดอยสุเทพเป็นพระธาตุที่อยู่บนยอดดอยสุเทพ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่ทั้งเมือง นครเชียงใหม่ นครพิงค์ ทุกครั้งที่มาก็ต้องมาที่ดอยสุเทพ ถ้าไม่มาก็ถือว่าไม่ได้มาเชียงใหม่
อันนี้เขาบอกว่าเป็นลานชมวิว
ต้องมาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
น่าสนใจนะ ดูสิว่าวิวเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นวิวชัดเจนนะได้อยู่นะ
น่าจะถึงเวลาลงแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะไปพระธาตุดอยสุเทพนะ
ก็คงเตรียมตัวไปเจอเพื่อนแล้วก็ นั่งรถรางกลับไป เพราะว่าเราซื้อตั๋วไปกลับ
เราไปดอยดอย
ขึ้นลง นะลงละ
ดอยปุยบ่ดอยปุยลงมาย่ำกินข้าวแล้วเราก็ลงเลยเด้อ
ถือไปเลยโอเค
เหมารถไปต่อที่ดอยปุย
พวกเราจะไป ดอยปุยกับภูพิงนะครับป่าเขาจะดูแลไปขับรถไปรถแดงครับบ๊ายบาย
รถแท็กซี่ ไปเลย เนี่ยครับสภาพอยู่บนรถ เท่มากสนุกมาก อากาศเย็นดีแล้วก็ทางแคบๆเขาก็เป็นมือโปรนะ โชเฟอร์เป็นมือโปรเราก็โอเคดีกว่าที่เราขับเอง อืมมัน มันรู้สึกว่ามัน safe แล้วมันดูดีกว่าเยอะมากครับ มาถึงแล้วนะครับ บ้านมงนะครับ หมู่บ้านมงดอยปุยครับ เราจะเข้าขึ้นไปตรงชุมชน ชาวมงแล้วก็ ให้สาวๆได้ไปถ่ายรูป
เราจะมาถึงตรง หมู่บ้านมงนะครับพิพิธภัณฑ์ชาวมงเราจะไปเช่าชุดแต่งตัวถ่ายรูปกันสวยๆ ครับ เราจะต้อง จ่ายตังค์นะครับ คนละยี่สิบบาท ครับผมว่าสิ
ถึงเวลาถ่ายรูปของสาวๆแล้วครับ เข็มเลือกคนแรกเลย แล้วก็พี่ตุ้ม
ได้พามีโอกาสพาสาวเอาสาวมงมาเที่ยวสาวมงแต่ละคนมีแต่คนน่ารักอืม
พี่วงเดือนพี่นุชจัดเต็มทุกคน น้องเก๋ก็จัดให้
อืม
ฮะอะไรนะ
อ่ายืนยืนสาวๆไปยืนจ้า
อ่า แมน ของของหนูก็เอาเบิร์ด อ๋อแสดงว่า แต่ว่าเธอต้องเป็นฉัน
โอ้เป็นพี่เลี้ยงนะสาวๆถ่ายรูป สาวๆถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปกันสนุกมากเลยสาวๆถ่ายรูปสนุกมาก พาสาวๆมองมาทัศนศึกษา
จะใส่ไหม
เออมีแต่คนน่ารักนะพี่มองพี่มองมาหมู่บ้านมงชุมชน
บ้านมงบ้านมงค่ะบ้านมงดอยปุยนะคะ อากาศแจ่มใสมากค่ะ เมฆหมอก
โอเค
เธอละบ่เธอละบ่
บรรยากาศก็เย็นสบาย ปลูกดอกไม้นิดหน่อย อาจจะดอกไม้ไม่เยอะเท่าที่ควร ก็ถือว่ามาแล้วสาวๆก็โอเค มาต่อกันที่พระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์นะฮะ เข้าไปด้วยเสียเงินขบาทเข้าไป แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอบริเวณตรงพระตำหนัก เราก็เลยถ่ายตรงสวนพฤกษศาสตร์กันซะเลย ก็เห็นเท่าๆนี้แหละ ประมาณนี้ เนาะ ประมาณนี้ละ ไปต่อเลยทีนี้
ตอนเป็น YouTube มันบ่ต้องยาว
เรามาต่อที่พระธาตุดอยคำ พาสาวๆไปไหว้พระสักการะพระธาตุดอยคำครับ มีหลวงพ่อทันใจ มีถวายพวงมาลัยดอกมะลิ แต่ว่าเราไม่อธิษฐานอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่อยากกลับมาแก้นะครับ ถ้ามาเที่ยวก็มาเที่ยวปกติ ไม่ต้องมาแก้บนใดๆทั้งสิ้น คนเยอะมาก อาจจะมีการมาขอพงขอพร แต่เราก็เฉยๆนะครับ ไหว้ธรรมดาพอเนาะ ชิวๆ นี่ยังไงเห็นหรือยัง ดอกมะลิเพียบเลยฮะ ทุกคนที่มาบนบานศาลกล่าวก็เอามาแก้บนหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ เราไปดูวิวนะครับ บนดอยคำ มันก็จะมี บริเวณจุดชมวิวเยอะมากเลยครับ จุดชมวิวน่ารัก จุดชมวิวสวยๆ ไม่สูงเท่าดอยสุเทพนะ โอเคนะ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ไม่ได้สูงมาก ก็เป็นแค่ดอยธรรมดา นะ แต่ร้อนมากนะ ช่วงนี้เป็นวันเนี้ย บ่ายๆ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ คือร้อนจัดนะฮะ แต่ก็แฮปปี้ฮะ เพราะว่ามาเที่ยว
บรรยากาศที่นี่ร้อนมากนะฮะ เอาไม่ไหวแล้ว ร้อน สู้ๆ
วันนี้พอแค่นี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย พรุ่งนี้เที่ยวอีกนะครับ วันนี้จบที่พระธาตุดอยคำนะฮะ มื้อเย็นกินง่ายๆครับ สวัสดีครับ